คุณนี่แหละไม่ได้หาง่ายๆนะ
สา
นี่คือใจประคำทำไมจึงต้องมีใจเพราะสิ่งทั้งหลายย่อมสำเร็จได้ด้วยใจ ต่อไป จะเห็นว่าในนี้ เนี่ย จะแบ่งออกเป็น28ลูก27ลูก27นี้คือมหคจิตทั้ง27เห็นไหมฮะเป็นหนึ่งส่วน
ส่งไปให้เจ๊
มหคจิตในส่วนของปฐวี
อัดไปให้เจ๊ เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊ได้ยิน
คือธาตุดิน มหคจิตในส่วนของอาโป ธาตุน้ำ มหคจิตในส่วนของเตโช
ฮะ ไม่เล็กกว่า
ดิน ในส่วนของไฟ
ฮะ
แล้วก็ อันนี้ก็เป็น
มีอันใหญ่มี
อะไร ดินน้ำลมนะวายโยเห็นไหมก็จะครบเห็นไหมเป็นวัฏจักรเกิดขึ้นมาเป็นเรารวมขึ้นมาเป็นเรา การที่จะไป สู่ความสำเร็จได้คุณจะต้องรู้ว่า
จิ๋ว
การเดินเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหน
ใจ นี่คือใจใหญ่
อปิติหรืออาการเกิดที่คุณทิ้งลงไปเนี่ยที่ว่าเสียงพร้อมเนี่ยมันพร้อมที่เม็ดไหน ระยะก็คือระยะที่ทิ้งขนนกถ้าคุณยังไม่ได้ทิ้งขนนกคุณมาเดินประคำก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้น ที่ให้เรียนประคำเพราะว่ามันเป็นตัวที่จะทำให้คุณสามารถอธิษฐานได้ เพราะอธิษฐานนั้นต้องอธิษฐานด้วยใจ ต้องใช้ตัวในออกเสียงไง จึงรีบให้คุณทำประคำ ประคำนี้แต่ละเม็ด ทั้งหมดเนี่ยนะมากจิต27รวมไปทั้งหมดแล้วเนี่ย มันจะเป็น108ก็มาจากตัณหา ทั้ง108ไม่ใช่อยู่ดีจะเป็นนี่แล้วห้อย อย่างนี้ไม่ใช่พุทธ จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เวลาที่เราไปดูพระพุทธรูปโบราณนะจะเป็นที่มาของสังวาลเครื่องหมายกษัตริย์นั่นแหละที่จริงมาจากประคำแม้กระทั่งการสืบทอดเป็นรัชทายาทก็จะเป็นประคำทองคำนะสมัยโบราณนะที่จะ ไปสู่มงกุฎราชกุมารจะเป็นประคำทองคำนะ หรือว่าพวกขุนพลตอนนี้ ก่อนที่จะเข้าไปถึงตรงนั้น ตรงที่คุณจะร้อย
ลืมมาหมดแล้ว
เมื่อได้ประคำมาแล้วใครตัดก่อนช่วยไม่ได้ ถือว่าเป็นครูไปนะ ธรรมดาเนี่ยคุณจะเอามาเนี่ยนะ มันจะเป็นเส้นอย่างเงี้ยเป็นยังไงที่เอามา เวลาจะตัดเนี่ย คุณจะเสียดายแต่เพราะตัดไปแล้ว ตั้งลงคือให้ใจเข้าไป สุดตรงไหนแล้วก็พูดออกมานะโม ตัสสะนี่ขาดเลย นั่น ไม่ใช่อยู่ดีๆอยากจะทำก็ทำอ่ะมันไม่ใช่ไง นี่ไงเสียดายไหมล่ะตัดไปแล้วเนี่ย
ร้อยใหม่แล้วตัด
นี่
ไม่ยาก
ตอนนี้เสร็จแล้วนะรีบมาเลยคุณจะนั่นนะพอเสร็จแล้วเนี่ยแต่ละเม็ดที่จะร้อย
ร้อยใหม่แล้วตัด
การที่จะร้อยเข้าไปหายใจให้สุด มีตัวบทให้ว่า นั่นคือบทพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะแต่ละบทเนี่ยคุณฝึกตั้งลมตั้งลมเป็นยังไงใครไม่รู้ใช่ไหมคุณก็ลองยกของนี่กระถางมีไหมหลวงพ่อไอ้กระถางหนักๆคุณยกของยังไงตอนอึบอ่ะ นั่นแหละคือตั้งลมไม่ใช่กั้นใจ อันนี้คุณตั้งลม การตั้งลมเนี่ยมันเป็นระยะที่จริงมันพูดไม่ได้แต่ว่าพระมีไปคุยกับพระแล้วกัน นะโยมแอบฟัง การตั้งลมเนี่ยคือสภาวะของพรหมะ ไม่ใช่สภาวะของเทวดา